สวัสดีครับ รายการ Bug Diary ครับผมผมอู A&T Diary ครับอ่าเรากลับมาเจอกันในคลิปนี้อีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมได้น้องตัวใหม่มา ชื่อว่า Dynastes Hercules Hercules นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับแล้วก็ด้วง Hercules นี่นะครับผมได้รับการสนับสนุนจากบ้านด้วงบางเล็กครับเย้ ก็ขอขอบคุณพี่เล็กมากเลยนะครับที่บางเล็กของเรานะครับใจดีมากๆเลยนะครับอ่าเรามาว่ากันที่น้องด้วง Hercules ของเราเลยนะครับจากบ้านด้วงบางเล็กอันนี้นะครับเป็นสาย บี แอล นะครับต้นสายมาจากฮิรุกะนะครับ O ฮิรุกะมั้งนะครับอันนี้ที่ผมมาคือมันเขียน O คูณด้วย โอ เอช นะครับผมไม่เข้าใจตัวย่อตัวนี้เท่าไหร่อันนี้นะครับตัวพ่ออยู่ที่ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดมิลโอ้ใหญ่มากนะครับสิบหกเซนกว่าก็ฝ่ามือได้นะฮะแล้วก็ส่วนตัวแม่นะครับขนาดอยู่ที่หกสิบเจ็ดมิลนะครับก็โหตัวเป็นฝาจะเท่าฝานี่อยู่แล้วครับใหญ่มากนะฮะนี่ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีเลยนะครับอายุนะครับของ Hercules นะครับตั้งแต่ระยะออกจากไข่ครับที่เรียกว่า แอล หนึ่ง นะครับไปจนถึงดักแด้จะใช้ระยะเวลาในการเป็นหนอนเนี่ยอยู่สองปีจนเข้าดักแด้นะครับอันนี้น้องน่าจะอายุประมาณสองร้อยกว่าวันแล้วนะครับน่าจะสองร้อยสามสิบสามวันอ่าใช่สองร้อยสามสิบสามวันนะครับเกิดเดือนหกเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะฮะจากเจ็ดร้อยสามสิบวันโอ้ยได้อีกไกลเดี๋ยวเราไปดูตัวน้องกันเลยเพื่อไม่เสียเวลาอ่าอันนี้ผมก็ได้ทำแมทเสร็จแล้วนะครับตามที่เห็นเลยนะครับก็วัดความชื้นแล้วก็ตักใส่กระปุกอันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจากมันใหญ่ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับกล่องใบนี้นะครับจะน้ำหนักอ่าจะบรรจุแมทได้อยู่ที่สิบสองลิตรนะครับอันนี้คือใช้จริงแต่ว่าตัวเต็มแมทน่าจะอยู่ที่สิบหกลิตรนะครับแต่ผมใช้แค่สิบสองลิตรเพราะว่าผมต้องการช่องว่างครับเห็นไหมครับต้องการช่องว่างข้างบนนี้นะครับไม่ให้แมทมันแบบติดจมภาชนะหรือติดฝามากเกินไปเพื่อต้องการให้มีอากาศโฟลว์อยู่ข้างในนะครับน้องด้วงเขาจะได้แบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงได้ตามสะดวกของเขาแล้วก็เราไม่ควรจะกระแทกกล่องโป้งโป้งโป้งให้แมทมันอัดตัวแน่นนะครับเนื่องจากเขาเป็นตัวอ่อนของด้วงนะฮะเอ่อเดินทางสะดวกมันจะได้กินได้ง่ายอยู่ได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูตัวน้องด้วงกันเลยดีกว่าครับผม อ่าอันนี้นะครับเขาก็ใส่กระปุกเพื่อการเดินทางนะฮะอันนี้ไม่สามารถใช้เลี้ยงน้องด้วงได้จริงนะฮะอันนี้เขาใส่เพื่อการเคลื่อนย้ายอย่างเดียวนะฮะ เราก็เทออกมาเลยดึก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  โอ้โห ตัวใหญ่มากนะฮะ นี่มือผมไม่ได้มือเล็กๆนะนี่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มาดูเพศกันครับผมนี่นะครับวิธีส่องเพศนะครับประมาณข้อ นับนับจากก้นข้างล่างนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับก็จะมีจุดสีขาวๆนะครับหรือเป็นจุด นี่นะครับที่ปลายนิ้วโป้งผมนะครับจะเห็นเป็นจุดขาวๆนะฮะ อ่าตรงนี้ครับที่ปลายนิ้วโป้งผมตรงนี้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 อ่าเห็นไหมที่ปลายนิ้วเนี่ยครับเห็นเป็นจุดขาวๆ อ่านี่คือลักษณะของตัวผู้นะฮะเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวเมียให้ดูอีกทีนึงอ่าเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักน้องกันดีกว่า ตอนนี้น้ำหนักน้องจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง กรัมนะครับครับเลคเชอร์เสร็จแล้วก็เตรียมปล่อยน้องลงในแมทที่เราทำไว้นะครับผม อันนี้เราก็จะทำรูตรงกลางไว้นิดนึงนะฮะแล้วก็จะวางน้องลงไปเลยเสร็จแล้วอย่าลืมครับเอาแมทเก่าใส่ลงไป เพื่อให้มีกลิ่นเก่าเขาอยู่เขาจะได้คุ้นเคยนะครับถ้าด้วงมีลักษณะตัวสีขาวแบบนี้นะฮะตัวอ่อนของด้วงนะฮะถ้ามีลักษณะสีขาวแบบนี้แล้วก็พอวางในพื้นที่อาหารใหม่นะครับหรือว่าย้ายที่อยู่ใหม่แล้วมุดได้เร็วขนาดนี้นี่คือกำลังลงไปแล้วนะฮะ ก็คือเป็นด้วงที่สุขภาพดีและแข็งแรงมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามารอสักพักหนึ่งให้น้องเขาลงไปก่อน อ่าน้องก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเขี่ยเขี่ยหลุมนิดนึงนะครับแล้วก็ปรับหน้าทำไมต้องเขี่ยปรับหน้านะครับ เพื่อที่ตัวเราเนี่ยครับหรือว่า ผมเนี่ย จะได้ดูการขยับตัวของแมทนะครับว่าหมายถึงหนอนเขากินดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับการขยับตัวเยอะไหมนะครับอ่าแล้วเราก็จะปิดฝานะครับผม อ่าจะสังเกตว่านี่เดี๋ยวก่อนปิดให้ดูนะครับจะสังเกตว่าจะเหลือขอบ จะเหลือขอบไว้นะครับแล้วก็ฝาเนี่ยไม่โดนฝาเนี่ยจะไม่โดนเขาเรียกว่าอะไรแมทเลยนะครับไม่พยายามให้มีช่องว่างนะครับนี่ให้เหลือช่องว่างไว้นะครับเพราะว่าให้อากาศมันโฟลว์นี้เจาะรูที่ฝานะครับแล้วก็ปิด แผ่นกันพวกแมลงอะไรอย่างนี้ไว้นะครับใช้เทปทำแผลได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวเมียกันต่อเลยครับผมอ่าตัวเมียก็มาในลักษณะเดียวกันเลยนะครับผม อันนี้ ไม่รอล่ำไม่พูดพร่ำทำเพลง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ตัวเมียดูเล็กกว่านิดหน่อยนะเหมือนกันนะฮะเราก็จะดูเพศแบบนี้ครับตรงที่ข้อเดียวกันนะครับตรงข้อที่สามนะครับของของนอนนะครับในตัวผู้จะมีจุดขาวๆส่วนตัวเมียจะไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผม เปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้นะฮะมันจะไม่มีเห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับตรงข้อเดียวกันอันนี้จะเกลี้ยงตัวเมียชัดเจนครับ เสร็จแล้วก็มาดูน้ำหนักกันสี่สิบสามโหใกล้เคียงห่างกันสิบ สิบกรัมนะครับเมื่อกี้ตัวผู้เท่าไหร่ห้าสิบสองโหห่างกันประมาณสิบกรัมนะครับ โอเค พยายามอย่าไปแหย่น้องในตอนที่เขาเป็นแบบนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเขากัดตูดตัวเองเขาจะตายได้นะครับผมเวลาจับปุ๊บ จับน้องน้องตัวอ่อนให้จับหงายอย่างนี้นะฮะป้องกันการบาดเจ็บนะครับการทำร้ายตัวเองนะฮะ เราก็ขุดตรงกลาง น้อยครับเอาหนอนวาง แล้วก็กบด้วยแมทเก่าของเขา เพื่อปรับสภาพ เอ่อเท่าที่เห็นนะครับผมผมจะไม่กกตัวไปเลยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้เห็นการขยับตัวหรือว่าการเคลื่อนตัวของหนอนนะครับว่าปกติไหมมีอะไรผิดปกติไหมการลงตัวไปเร็วไหมนะครับเพราะถ้าเราไปกบหมดเลยเนี่ยเราไม่เห็นนะครับเราก็จะไม่รู้ว่าหนอนเนี่ยตัวอ่อนเนี่ยป่วยไหมนะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมเราจะได้รีบแก้ไขหรือว่าเฝ้าระวังได้ดีขึ้นนะฮะแข็งแรงทั้งคู่นะครับทั้งตัวเมียตัวผู้ ลงไปแล้วเราก็เกลี่ยหน้าเหมือนเดิม นี่คือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เอ่อเสร็จแล้วเราก็ไปวางไว้ในที่ที่อากาศโฟและก็เย็นนะครับน้องจะอยู่ได้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นะครับเป็นอุณหภูมิที่ดีที่สุดสำหรับการเลี้ยงตัวอ่อนของด้วงเฮอร์คิวลิสนี่นะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเฮอร์คิวลิสหลายๆชนิดด้วยนะครับว่าอุณหภูมิเขาต้องเย็นพอสมควรไม่ควรร้อนถึงสามสิบนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็แย่แล้วนะครับมันจะอุ่นๆหน่อยแต่ก็พอทนได้พออยู่ได้แต่ถ้าเกินกว่านี้คือเกินสามสิบขึ้นไปคือไม่รอดแน่นอนตายแน่นอนนะฮะอันนี้ผ่านการทดลอง <laughs> มาหลายครั้งแล้วนะครับผมเองก็มือใหม่นะฮะอันนี้ไม่ได้เก่งอะไรเขาแค่ให้ข้อมูลแล้วก็พี่เล็กนะครับให้โอกาสผมนะครับได้มาลองเลี้ยงอะไรเงี้ยก็ ขอขอบคุณพี่เล็กนะครับจากบ้านด้วงบางเล็ก ด้วงสาย บี แอล สวยๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปตั้งไว้นะครับแล้วเราไปดูกันครับว่าแมทสิบสองลิตรเนี่ยน้องด้วงเขากินใช้เวลากินเนี่ยจะหมดภายในกี่วันนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้เวลากี่วัน โอเคครับผมก็ผ่านไปประมาณ เก้าสิบ วันแล้วนะครับก็ช่วง สาม เดือนนะครับของเจ้าเฮอร์คิวลิสของเรานะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตน้องหนอนกันเลยครับผมว่าน้ำหนักจะอยู่ที่อะไรตัวเมียนะครับของเดิมมันอยู่ที่ สี่สิบสาม กรัมนะครับส่วนตัวผู้จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง กรัมนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปรื้อกล่องหนอนดูนะครับก็แมทยุบไปพอสมควรนะเห็นไหมจากเดิมเนี่ยผมจะไว้สูงพอประมาณนะเดี๋ยวเอาให้ดูดิจากเดิมนะครับผมจะไว้อยู่ที่ประมาณนี้ประมาณป้ายชื่อเนี่ยครับแล้วมันยุบลงมาเห็นไหมก็แสดงว่ากินไปเยอะพอสมควรทั้งสองตัวเลยนะทั้งตัวผู้ตัวเมียยุบไปพอๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเราไปรื้อดูน้ำหนักหนอนดูน้องตัวหนอนนะครับว่าใหญ่ขึ้นไหมนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะโอ้โหสากนั่งถ่ายคลิปตั้งใจถ่ายมาเป็นเดือนๆนะครับถ่ายให้ดูว่าเฮ้ยแมทมันยุบยังไงการใช้แมทการทำแมทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงหนอนต้องดูแลยังไงบ้างหรือว่าปล่อยมันแบบไหนบ้างนะครับก็ขอกำลังใจนิดนึงกดติดตามด้วยนะครับผมโอ้โหสากทำมาเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะกดติดตามจะได้รู้ยอดว่าคนสนใจแค่ไหนนะเออผมจะได้มีกำลังใจในการทำเนื้อหาต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับผมจะได้หาหนอนด้วงดีๆหรือว่าด้วงที่แบบเลี้ยงยากๆหรือว่าหาด้วงที่แบบเป็นต่างประเทศเข้ามาให้เราได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับผมเมื่อกดติดตามกดถูกใจกันแล้วเราก็ไปกันเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูตัวผู้กันก่อนเลยนะครับนี่นี่คือตัวผู้นะพอเราเปิดมาปุ๊บเราเห็นหน้าเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากนะครับน้องก็เดินทั่วๆนะครับ คุยไปคุยไปนี่คือรอยที่ผมเติมน้ำเข้าไปนะฮะมันจะแบบสองสองสีเห็นไหมมีพื้นที่ที่เป็นจุดสีเข้มกับพื้นที่ที่เป็นจุดสีไม่เข้มนะครับโอ้อยู่นี่อยู่นี่ผมรู้สึกว่ามันโตขึ้นด้วยนะครับผมกำลังหงุดหงิด นั่นไง กัดอีกแล้วครับมันมันขี้หงุดหงิดนะครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทนหน่อยลูกอย่าอย่ากัดนี่ครับต้องระวังนิดนึงนะครับกำลังก้าวร้าวเลยนะฮะอันนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักน้องกันเลยดีกว่าครับผมสี่สิบแปดขออีกที สี่สิบเจ็ดอ่าขออีกที สี่สิบเจ็ดนะครับผมน้ำหนักเบาลงหรือเปล่าใช่น้ำหนักเบาลงนะครับสี่สิบเจ็ดนะฮะ ว้ายเลี้ยงไม่ดี น้ำหนักเขาเบาลงนะครับน้ำหนักน้ำหนักเก่านะครับอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับน้ำหนักใหม่อยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมตีสี่สิบห้าน้ำหนักเก่าก็ตีสักห้าสิบนะครับเท่ากับว่าหายไปห้ากรัมนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่ากลางคืนผมปิดแอร์นะฮะอุณหภูมิค่อนข้างที่จะทำให้เขาหงุดหงิดนิดนึงอ่าเดี๋ยวเรามาดูรอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อเช็คสุขภาพน้องนะครับผม เป็นเรื่องปกติฮะเดี๋ยวคิดว่ารอบหน้าเนี่ยก็จะน้ำหนักก็จะขึ้นกลับมาแล้วนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเมียกันต่อเลยครับ อ่าเราก็มาดูตัวเมียกันเลยนะครับผม อันนี้แมทเหมือนกันนะฮะ ที่ผมใส่น้ำไปทีหลังนะฮะต้องคอยเช็คด้วยนะครับว่าความชื้นนะฮะไม่งั้นจะต้องมานั่งคอยเติมนะครับ โอ้โห รู้สึกว่ามีความใหญ่กว่าตัวผู้ไหม โอ้ ก้าวร้าวจริงๆเลยคู่นี้ทั้งตัวผู้ตัวเมียเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกันครับผม โอเค เรามาดูน้ำหนักน้องหนอนห้าสิบสองนะครับเดี๋ยวชั่งอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับผมจะวางอย่างเงี้ย ห้าสิบสองนะครับ อีกทีนึงนะครับ ห้าสิบสองนะครับผมตีห้าสิบนะ น้ำหนักเก่านะครับจะอยู่ที่สี่สิบสามกรัมนะครับน้ำหนักใหม่อยู่ที่ห้าสิบสองแสดงว่าตัวเมียอ้วนขึ้นนะฮะตัวเมียอ้วนเท่ากับตัวผู้คราวก่อนเลย โอเค เอ๊บ อืมก็ สรุปโดยรวมนะครับผมก็จะทำวนลูปอย่างนี้ทุกๆเก้าสิบวันนะครับตอนนี้นะครับผมยังไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักมากนะครับเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่นะครับอายุยังอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบวันสามร้อยยี่สิบเอ็ดวันประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวทุกๆเก้าสิบวันผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับก็จะไม่ถ่ายให้จบทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่งั้นคลิปจะยาวมากแล้วผมก็ใช้เวลาในการถ่ายมากเกินไปนะครับมันก็ ทำให้ไม่มี balance นะครับ ก็จะจบประมาณนี้ก็พอดีพอดี ก็คอยติดตามน้องเฮอร์คิวลิสคู่นี้ด้วยนะครับ ว่าในครั้งหน้าเนี่ยครับว่าน้ำหนักเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่และตัวเขาจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนนะครับ ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เออใครสนใจนะครับที่จะเลี้ยงน้องหนอนนะครับ ผมมีทิ้งลิงก์เอาไว้คำอธิบายข้างล่างนี้นะครับ ถามได้เลยนะครับ ว่าจะมีหนอนชนิดไหนอยากได้อะไรไปเลี้ยงเลี้ยงยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามน้องเฮอร์คิวลิสคู่นี้ไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ bye bye ครับ Bug Diary ลาไปก่อนครับผม bye bye